การเกิดขึ้นของ Maker Movement นั้นถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญในรอบไม่กี่ปีที่ผ่านมา ที่ได้แพร่สะพัดไปทั่วโลก โดยเฉพาะในอเมริกาและยุโรป ซึ่งปรากฏการณ์ดังกล่าวเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะมันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ของประชาชน ว่าทุกคนนั้นสามารถเป็นนักสร้างหรือนักประดิษฐ์สิ่งต่างๆ ที่ตัวเองต้องการได้ เหล่าเมเกอร์นั้นจะมีการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต เทคโนโลยีการพิมพ์สามมิติ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าการเกิดขึ้นของคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กในรูปแบบใหม่ๆ ซึ่งทำให้รูปแบบของงาน ดี ไอ วาย แต่เดิมนั้นเปลี่ยนไป ส่วนทางด้านซอฟต์แวร์นั้นเหล่าเมเกอร์ก็จะใช้เป็น Open Source ที่เปิดโอกาสให้ผู้คนสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมมาใช้ได้ฟรี รวมไปถึงสามารถพัฒนาโปรแกรมต่างๆ ไปด้วยกันได้ ทั้งหมดเหล่านี้เรียกว่า Maker Culture ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของการสร้างและการแบ่งปัน Maker Space นั้นเป็นแหล่งรวมตัวของชาว Maker เพื่อระดมไอเดียและลงมือทำสิ่งต่างๆ ทั้งนี้ Maker Movement ได้เปิดประเด็นการใช้เทคโนโลยีเครื่องพิมพ์สามมิติ และไมโครคอนโทรลเลอร์ต่างๆ เช่น Intel Galileo หรือ Arduino ซึ่งเปิดโอกาสให้การสร้างผลงานต้นแบบนั้นเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ที่สำคัญยังมีการแบ่งปันความรู้เหล่านี้ไปสู่โลกออนไลน์อีกด้วย เพราะนี่คือ Maker Culture ที่พวกเขาชอบ ที่จะเรียนรู้จากการลงมือทำและแบ่งปันความรู้ต่างๆเสมอ โดยกระบวนการดังกล่าวก่อให้เกิดไอเดียใหม่ๆ ที่นำสู่การสร้างนวัตกรรม และสามารถต่อยอดเป็นธุรกิจได้
Maker Movement นะครับ Maker Movement คือการกระจายหรือว่าการขยายวงให้กว้างขึ้นสำหรับ Maker Culture Maker Culture คืออะไร Maker Culture มันคือวัฒนธรรมของผู้สร้าง วัฒนธรรมของการที่เราเจอปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากหาวิธีแก้ไขให้มัน โดยการประดิษฐ์อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งครับก็มันเป็นส่วนผสมของของหลาย ๆ ศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานไม้ การทำอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าการทำเขียนโปรแกรมเป็นต้นครับ การกระจายของ Maker Culture เนี่ยมันจะมีบทบาทมาก ๆ ในอนาคตอันใกล้ของประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเราเป็นเมืองของนักสร้างอยู่แล้ว เรามีคนมากมายที่ประดิษฐ์สิ่งของขึ้นมาทำสิ่งของขึ้นมา แล้วก็เอาไปแก้ไขปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งเราเรามีคนกลุ่มนี้ที่เราเรียกว่า Maker หรือว่านักสร้างค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปลุก Maker Culture ขึ้นมา หรือการสร้างวัฒนธรรมของผู้สร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะช่วยต่อยอดสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เราไปใช้ในครัวเรือน หรือว่าอาจจะถึงขั้นที่เป็น gadget หรือว่าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ เราอาจจะสุดท้ายอาจจะเห็นขายทั่วโลกเลยก็ได้
ที่ผ่านมามี Makerspace หลายแห่งเกิดขึ้นในประเทศไทย มีเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ที่สามารถนำมาขึ้นต้นแบบได้ เช่น เครื่องพิมพ์สามมิติ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อย่างไรก็ตาม ในส่วนของประเทศไทย แม้ว่ากระแส Maker Movement จะมาแรงมากๆ แต่มันก็ยังมีกำแพงที่ขวางกั้นการเข้าร่วมของคนทั่วไปอยู่ ที่การสร้างสิ่งต่างๆ นั้นจำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจ ดังนั้นจึงต้องมีงานกิจกรรมต่างๆ ที่เน้นเรื่องความสร้างสรรค์ และเพื่อเปิดทางให้คนเหล่านี้เข้ามาร่วมได้ โดยไม่ต้องใช้ความรู้มากนัก ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่มาของการจัดงาน Hebocon Thailand การแข่งขันหุ่นยนต์เหยสร้างสรรค์ครั้งแรกของประเทศไทย ซึ่งจัดโดย MakerZoo และได้รับการตอบรับอย่างดี โดยมีผู้เข้าร่วมแข่งขันและผู้เข้าชมเป็นจำนวนมาก เป้าหมายของการแข่งขันนี้ก็เพื่อเชิญชวนให้นักประดิษฐ์เข้ามาปล่อยของ กล้าลองผิดลองถูก ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญ
ใน Makerspace จะมีเครื่องมือต่างๆ ให้เลือกใช้มากมาย เครื่องมือเหล่านี้ถ้าซื้อเองจะมีราคาที่สูงมาก เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีไอเดียแต่ไม่รู้ว่าจะทำมันให้เป็นจริงได้ยังไง ก็สามารถเข้ามาที่ Makerspace แล้วก็สอบถามกับผู้ที่มีประสบการณ์ได้ เพราะว่าทุกคนสามารถช่วยให้ไอเดียของคุณเป็นจริงขึ้นมาได้
อย่างไรก็ตาม ในส่วนของประเทศไทยนั้น การเกิดขึ้นของ Makerspace ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น Makerspace จะเปรียบเสมือนกับสถาบันการศึกษาของท้องถิ่น ที่สามารถทำให้คนเข้ามาใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา การคิดนวัตกรรม และการลงมือแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม ดังนั้น Makerspace จึงเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบที่สุด ในการเปลี่ยนจากจินตนาการให้เป็นความจริง ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย รวมถึงผู้มีความรู้มากมายที่จะมาช่วยทำให้ความฝัน ความตั้งใจและความมุ่งมั่นของแต่ละคนประสบความสำเร็จ